หลอนไดอารี่ ในช่วงเช้าตรู่ณบ้านของแก้ว หญิงสาวตื่นมาดูแลยายของตน คอยป้อนข้าวป้อนยา เนื่องจากช่วงนี้ ยายใหม่แกเจ็บออดๆแอดแอดกินอะไรไม่ค่อยได้
เดี๋ยวฉันไปตักน้ำมาให้จ้ะ
ว่าจบ เธอก็ลุกไปตักน้ำจากโอ่งเล็กๆหน้าบ้าน ก่อนจะเห็นว่ามีชาวบ้านสองสามคน มายืนด้อมๆมองๆพลางซุบซิบนินทา แต่พอเห็นแก้วคนพวกนั้นก็รีบเดินหนีไป ซึ่งก็คงหนีไม่พ้น เรื่องที่ชาวบ้านกล่าวหาว่ายายของเธอเป็นกระสือ โดยที่แก้วนั้นไม่เชื่อเลยสักนิด
น้ำจ้ะยาย
ข้ากินได้เท่านี้แหละ เอ็งเอาไปกินเถอะ เอ็งไม่ต้องเศร้าไปหรอกนางแก้ว ข้าจะอยู่หรือตายมันก็ไม่สำคัญแล้ว
ยายอย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ
เธอบอกเสียงเศร้า ก่อนจะตักข้าวป้อนยายใหม่ ซึ่งนั่น ก็เป็นการกินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายของสองยายหลาน พอยายใหม่ตายไป ศพของแกก็ถูกนำมาที่วัด ซึ่งก็ไม่มีชาวบ้านคนใดมาร่วมงานเลย มีเพียงหลวงตาชื่นที่มาทำพิธีให้ และเอกชายหนุ่มที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กคอยอยู่เคียงข้างแก้วมาตลอด ซึ่งทั้งสองนั้นก็แอบมีใจให้กัน หลังจากศพยายใหม่ถูกเผา เย็นวันนั้น เอกก็ได้เดินมาส่งแก้วที่บ้าน โดยระหว่างทาง พวกเขาก็ได้ยินชาวบ้านจับกลุ่มนินทาว่าร้ายยายใหม่กับแก้วไปต่างๆนานา บ้างก็ว่า ยายใหม่ตายไปก็ดีแล้วที่หมู่บ้านจะได้ไม่มีผีกระสือ พูดให้มันดีๆหน่อยคนตายไปแล้วยังจะเอาอะไรอีก
ก็มันจริงนี่ เอ็งก็ระวังตัวไว้เถอะ
นางเพนเมียไอ้พันที่กำลังท้องอยู่ พูดจากระแนะกระแหน่ ก็จะหันไปซุบซิบนินทาต่อ ซึ่งแก้วที่ได้ยินอย่างนั้น ก็จ้องหน้านางเพนตาเขม็ง แก้ว แก้ว ไปกันเถอะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงกำลังท้องกำลังไส้แถมยังเป็นเมียไอ้ผ่านลูกผู้ใหญ่มานเขาคงเอาเรื่องมากกว่านี้
ขอบคุณนะเอก
แก้วไม่ต้องคิดมากนะ พวกชาวบ้านมันก็พูดไปเรื่อยแหละ เอกพยายามพูดปลอบ เขาอยู่นั่งคุยเป็นเพื่อนกับแก้วเพราะกลัวเธอจะเหงา จนพบค่ำเขาก็ขอตัวกลับ ท่ามกลางความมืด แก้วที่นอนกระสับกระส่ายเหงื่อแตกพลั่ก เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอจับไปที่รอบคอของตัวเองอย่างทุรนทุราย ราวกับเนื้อหนังจะฉีกออกจากร่าง ความเจ็บปวดแสนทรมาน ทำให้มือของเธอ ปัดไปโดนตะเกียงตกแตก จนทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมิด แก้วกรีดร้องออกมา พร้อมกับหัวและพวงไส้ ที่หลุดออกมาจากร่าง กลายเป็นกระสือส่องแสงสีแดงวูบวาบ ก่อนที่เธอจะลอยออกไปทางหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ซึ่งคืนนั้น ที่บ้านของไอ้ผ่าน นางเพนได้เกิดเจ็บท้องหนักจนต้องรีบทำคลอด ก่อนทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี หมอตำแย ได้ยื่นหม้อดินใส่รกเด็กให้ไอ้ผ่าน และบอกให้มันเอาไปฝังไว้ดีๆแต่ในขณะที่ไอ้ผ่านกำลังจะเอารกไปฝัง นางเพนก็ร้องโอดโอยบ่นเจ็บแผล ทำให้มันวางหม้อดินไว้ที่ชานบ้านแล้วรีบเข้าไปดูอาการเมียของตน ก่อนจะลืมเรื่องรกเด็กไป พอถึงช่วงดึก นางเพนที่หลับอยู่ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเจ็บแผลคลอด ก่อนจะเห็นว่าประตูบ้านเปิดแง้มไว้ และหม้อดินยังตั้งอยู่ที่เดิม ในระหว่างที่กำลังจะหันไปเรียกผัว นางเพนก็เห็นแสงวูบวาบ และหัวคนที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมา ซึ่งมันมีแค่หัวกับไส้ นางเพนถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นว่ากระสือที่กำลังกินรกในหม้ออย่างหิวโหยคืออีแก้ว จังหวะนั้น กระสือก็ได้หันมามองที่นางเพน พอมันรู้ตัวว่ามีคนเห็น มันก็รีบลอยหายลับไปทันที รุ่งเช้า แก้วที่ตื่นมา ก็พบว่าตนมีคราบเลือดติดอยู่เต็มปาก จึงรีบเช็ดออกด้วยความตกใจ เธอจับไปที่คอของตัวเอง พลางนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ตัวเองนั้นกลายเป็นกระสือ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทันใดนั้น ภาพที่เธอกินน้ำต่อจากขันยายใหม่ ก็ได้ฉายซ้ำเข้ามาในหัว พร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายของยายใหม่ ที่เฉลยทุกสิ่ง
ข้ากินได้เท่านี้แหละ เอ็งเอาไปกินเถอะ เอ็งไม่ต้องเศร้าไปหรอกนางแก้ว ข้าจะอยู่หรือตายมันก็ไม่สำคัญแล้ว
เธอรู้ได้ทันที ว่ายายใหม่เป็นกระสืออย่างที่ชาวบ้านว่าไว้จริงๆ หญิงสาวถึงกับน้ำตาร่วง ที่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นผีร้ายเหมือนกับยายของตัวเองไปแล้ว วันนั้น เรื่องที่นางเพนเจอผีกระสืออีแก้วก็ได้แพร่ออกไปจนถึงหูผู้ใหญ่มาน แกจึงบอกให้ทุกคน คอยจับตาดูอีแก้วไว้ให้ดี ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เอกมาได้ยินเข้าพอดี ผู้ใหญ่จะทำอะไรแก้ว ถ้ามันไม่ได้เป็นกระสือกูจะทำอะไรมันได้ เมียกูเห็นกับตา นี่ดีนะที่มันไม่เข้ามากินลูกกู กูไม่เชื่อหรอก แก้วไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนพูดแน่ๆ เอกพูดเสียงแข็ง ก่อนจะเดินหนีไปโดยที่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ชายหนุ่มมุ่งหน้ามาหาแก้ว ก็เห็นว่าบ้านปิดประตูหน้าต่างไว้ทุกบาน เขายืนตะโกนเรียกอยู่นานแต่แก้วก็ไม่ยอมออกมาเสียที แก้ว แก้ว เสียงของเอกดังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเงียบไป ทำให้แก้วที่ขังตัวเองอยู่ในบ้าน เดินมาเปิดหน้าต่างส่องดู ก็เห็นว่าเอกกลับไปแล้ว คืนนั้น แก้วที่เริ่มจะกลายร่าง เธอกรีดร้องสุดเสียง ก่อนจะถอดหัวกับไส้ ลอยออกทางหน้าต่าง โดยที่ไม่รู้เลยว่า เอกได้มาเห็นเข้าพอดี และกำลังยืนตาค้างด้วยความตกใจ ท่ามกลางแสงจันทร์สีนวลในคืนเดือนหงาย และสว่างไสวไปด้วยแสงจากโคมลอย เนื่องจากคืนนี้ที่วัดของหมู่บ้านได้จัดงานวันลอยกระทงขึ้น ทำให้ชาวบ้านแห่แหนกันมาเที่ยว แต่แล้ว ก็ได้มีคนสังเกตเห็นแสงสีแดงประหลาด ลอยวูบวาบไปมาผิดแปลกไปจากโคมลอยอื่นๆมันโฉบซ้ายทีขวาที พลางเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆกะกระสือ สิ้นเสียงตะโกน พวกชาวบ้านก็พากันแหงนหน้าขึ้นฟ้า ก่อนจะเห็นกระสือเต็มสองตา จนพากันแตกตื่นหนีกระเจิงกันไปคนละทิศละทาง พวกมึงตามกูมา คืนนี้กูจะจับมันให้ได้ ส่วนไอ้พันมึงพาคนไปเอาร่างอีแก้วมา ว่าโจ พวกผู้ใหญ่หมานก็วิ่งเข้าป่าไล่ตามกระสือไป ส่วนไอ้ผ่านก็พาลูกน้องตรงมาที่บ้านของแก้ว ซึ่งเมื่อมาถึง พวกมันก็เจอกับเอกที่กำลังอุ้มร่างไร้หัวของแก้วเอาไว้ ส่งร่างอีแก้วมาให้กู เอกมองปืนที่เล็งมาที่ตนอย่างลังเล ทันใดนั้น เสียงปืนหลายนัดที่ดังแว่วมา ก็เรียกความสนใจจากพวกไอ้พันไปได้ ชายหนุ่มจึงใช้จังหวะนี้ วิ่งอุ้มร่างของแก้วหนีเข้าป่าไป แม้จะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาก็จะช่วยแก้วไม่ว่าเธอจะเป็นตัวอะไร เอกมองเห็นพุ่มไม้ไม่ไกลนัก จึงรีบเข้าไปแอบซ่อนตัว พร้อมกับหันหลังกลับไปมองเพราะกลัวว่าพวกไอ้พันจะตามมาเจอ แต่พอหันกลับมาเอกก็แทบช็อก เมื่อเห็นแก้วที่มีแต่หัวกับไส้ลอยอยู่เบื้องหน้าของเขา กระสือสาว มองชายหนุ่มที่กอดร่างของตนไว้แน่น พลางค่อยๆลอยเข้ามาไกล มันหายไปไหนวะ พวกไอ้พันที่ไล่ตามมาพยายามกวาดสายตามองหาเอก ก่อนที่พวกมันจะเห็นแสงสีแดงวูบวาบลอยโฉบไปมาอยู่รอบตัว เพียงชั่วพริบตาเดียว กระสือก็ได้พุ่งเข้ามากัดแขนลูกน้องของไอ้ผ่านจนมันร้องลั่นล้มลงไปนอนอยู่กับพื้น ไอ้ผ่านที่เห็นดังนั้นก็ยกปืนขึ้นยิง แต่ทว่าก็ไม่โดนสักนัด อีแก้ว ถ้ามึงยังไม่ยอมกูยิงไอเอกทิ้งแน่ เสียงของผู้ใหญ่มาน ทำให้กระสือสาวหยุดชะงัก และเห็นว่าตอนนี้ เอกได้ถูกพวกผู้ใหญ่หมานคุมตัวไว้พร้อมกับร่างของเธอ แม้ตอนนี้แก้วจะไม่ใช่คนแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกนึกคิด เธอค่อยๆลอยลงมาหาเอก ก่อนจะยอมกลับเข้าร่างของตน แก้ว มึงเห็นหรือยังว่ามันไม่ใช่คน แต่ฉันไม่กลัว ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรแก้วก็ยังคือแก้ว หญิงสาวร้องไห้โฮออกมาและโผล่เข้ากอดเอก หากเลือกได้เธอก็ไม่อยากกลายเป็นตัวประหลาดเช่นนี้ ผู้ใหญ่หมานได้สั่งให้ลูกน้องเข้าไปจับตัวแก้ว หมายจะจัดการให้จบเรื่อง พอได้แล้วโยม เสียงของหลวงตาชื่นที่เดินมาพร้อมกับสามเณรได้ร้องห้ามเอาไว้ แต่ผู้ใหญ่หมานก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวแก้ว อีแก้วมันเป็นกระสือ จะปล่อยมันไปง่ายๆได้ยังไงล่ะหลวงตา แค่นี้โยมแก้วก็ทรมานมากพอแล้ว แต่มันทำร้ายคนนะหลวงตา ถ้าไม่ไประรานกันแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ อาตมาขอเถอะนะ คำพูดของหลวงตาชื่น ทำให้ผู้ใหญ่หมานไม่ค่อยพอใจนัก แต่ก็ยอมสั่งให้ลูกน้องปล่อยตัวแก้วเป็นอิสระ ถึงยังไงพวกเราก็ไม่ยอมให้มันอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อหรอกนะ แกยื่นคำขาดพรางมองมาที่แก้ว ก่อนจะสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับ รุ่งสาง แก้วกับเอกก็ได้มากราบลาหลวงตา เธอตัดสินใจที่จะออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ โดยที่เอกก็จะขอตามไปด้วย ซึ่งหลวงตาชื่นก็ได้แต่บอกให้ทั้งสองนั้นโชคดี และให้แก้วมันทำบุญให้มากๆเพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยเยียวยาในสิ่งที่เธอเป็นอยู่ ซึ่งหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครเห็นเอกกับแก้วอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง กระสืออีแก้ว สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ